ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำเบ็ดใหม่นะครับ เป็นเบ็ดของวันขอบคุณพระเจ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเกาะมุสวูดเลยนะครับ มาเกาะมุสวูดก่อนก็คือเกาะแรกนั่นแหละครับ พอเรามาถึงแล้วก็มาคุยกับคนนี้นะครับ คนที่นั่งอยู่นี่นะครับ กดคุยไปเลยครับ พอกดคุยไปเลยครับ มันก็จะมีอยู่2 quest นะครับไอ้ quest แรกเนี่ยก็จะเป็น quest หาหมวกมาให้เขานะครับ quest ที่2จะเป็นหาไก่มาให้เขานะครับ ซึ่งไก่เนี่ยจะเป็นไก่ตัวไหนก็ได้ ก็วิธีการตกหาหมวกแล้วก็หาไก่นะครับ เราก็ต้องไปเกาะใหม่ก่อนนะ ชื่อเกาะเมเปิลนี่ครับ เกาะเมเปิลโอเคนะครับ พอมาถึงเกาะนะครับ เราก็มายืนตกตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไก่นะครับ ทุกตัวเลยนะในสมุดนี่ครับ ก็เปิดสมุดมาแล้วก็ไปตรง Limited Fish แล้วก็เริ่มมาตรงครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีทุกตัวเลยนะ ผมก็ตกได้ทุกตัวแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ตกไก่ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ในการทำ quest ด้วยนะ ก็กลับไปเกาะเดิมเลยนะ พอเรามาถึงแล้วเราก็มาคุยกับพ่อใหญ่นี้เลยนะ ผมจะเอาเป็นหมวกให้เขานะครับ เอาไปเลย อะไรอะพอเราให้หมวกมานะครับ เราก็ต้องเอาให้เตอร์กี้เขานะครับ เอาไปเลย นี่ครับ quest แรกก็จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป quest ที่2เขาอันนี้นะครับต้องใช้เพื่อนหรือไม่ก็รหัสสำรองนะครับ เขาบอกว่าให้เราครับเอาไก่เตอร์กี้เนี่ยตัวไหนก็ได้นะ เอาไป trade ให้เพื่อน3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปเข้ารหัสลองก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้เอารหัสหลักมาแล้วนะครับ ก็เอาเตอร์กี้ให้ก่อนนะ นี่ครับ พอเอาเตอร์กี้มาแล้วก็เอาเตอร์กี้ให้เขานะ นี่ครับ พอเอาเตอร์กี้นะครับ แล้วก็เอาให้เขาเลยนะ โอเค นี่นะครับ พอ trade แล้วนะครับ แล้วก็คุยกับคนนี้เลยนะ คุยกับคนนี้ต่อเลย yes เรียบร้อยครับ ได้แล้ว Shiny Turkey ก็เราก็ไปหา Shiny Turkey มานะครับ ผมก็มีแล้วนะครับ Shiny Turkey เราก็ไปทำที่เกาะเมเปิลกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับนะครับ พอเรามาถึงเกาะเมเปิลนะครับ เราก็มาทำ quest กันเลยนะ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ ข้างหน้าสุดเลยจนไปข้างหลังเลยนะ ก็คุยกับเขาเลยไปเลยครับ พอเราได้มาครับ เราก็มาให้เขาเลยนะ นะครับพอเราให้ไปแล้ว ต่อไปเราก็ต้อง ไก่เตอร์กี้ ได้มาแล้วครับ นี่ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ผมก็จะบอกที่ตกนะว่าตกตรงไหนบ้าง นึงนะครับ ไอปลาตกเบปลากระเบนตัวเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ลอริสเบย์นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ปลากระเบนตัวนี้อยู่ที่ลอริสเบย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ไก่เตอร์กี้ ก็ไก่ปะการังนะครับ ก็ตกได้ตรงนี้เลยนะ ส่วนไอ้ตรงลอริสเบย์ก็ตกทั่วเกาะเลยนะครับ แต่ไม่นับข้างบนนะ นับแต่ข้างล่างนะครับ ต่อไปนะครับ ไปทำตัวต่อไปเลย อันนี้นะครับก็ต้องไปหา ปลาทองให้เขานะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนนะ นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องให้ ปลากัปตันก่อนนะครับ ให้ไปเลยกดคุยใหม่อีกรอบนะ เรียบร้อย กดคุยใหม่ แล้วก็ให้เลยครับ มีเสียงเลยนะ นี่แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ กัปตันโกฟิตก็ ตกที่เกาะฟอสเคนนะครับ ฟอสเคนก็จะเป็น ตรงบ่อน้ำข้างบนเลยนะครับ บ่อน้ำจืดนะ ส่วนไก่นี่ก็ตกได้ตรงนี้เลยนะครับ ไก่ก็จะเป็นไก่ ตัวนี้เลย โจรสลัดนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่3เหมือนเขาจะเป็นด็อกเตอร์นะ คุยไปเลย นี่คุยไปเลย เขาบอกให้ หาเกาะ เอ้ย ไม่ใช่หาเกาะ หาฉลามนี่ครับ ตัวนี้นะ ก็ ให้ไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้มาแล้ว ต่อไปนะครับ ไก่โกสนะครับ ไก่ผี นี่ครับ ให้ไปแล้วนะ ฉลามนะครับ ก็จะได้จากเกาะ Cast Away นะครับ C อยู่ไหนนะ Cast Away นี่ครับ ฉลามตัวนี้นะครับ ส่วนไก่นะครับ ก็ตกได้จากเกาะนี้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นไก่ตัวนี้เลย เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่4นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย มาหาเขาเลย กดคุยไป เขาบอกว่าไปหาเต่านะครับ นี่ เราก็ได้เต่านะครับ เต่านี้ก็ตกที่เกาะซันสโตนเลยนะครับ นี่เรียบร้อยก็ได้แล้ว ต่อไปนะครับ ไก่นะครับ เรียบร้อยเอาไปเลย ไก่นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ซันเทอร์กี้ ต่อไป ฉลามไม่ใช่ฉลามสิน่าจะเป็นเต่านะครับ Sunstone Island นี่นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะ ต่อไปนะครับตัวต่อไปเลยตัวต่อไปเลยนะครับนี่ตัวนี้ คุยกับเขาเลยนะครับ คราวนี้ต้องไปหาที่เกาะแกนลีฟเลยนะ พอมาถึงนะครับแล้วก็ส่งได้เลยนะอันนี้ผมก็ไปตกมาแล้วนะครับ เอาไปเลย ต่อไปนะครับไก่นะครับโพไซดอน เอาไปเลย เอาไปซะ เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับแล้วก็ไปทำตัวต่อไปกันเลย ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่รับไปเลยก็จะเป็น เบบีนะครับก็ส่งเขาไปเลย เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เรียบร้อยครับก็ได้ไปแล้วนะ ผมก็จะบอก ตัวที่ต้องหานะครับ นี่ครับก็อยู่เกาะสโนว์แคปเลยนะครับสโนว์แคปเลยนะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็อยู่เกาะด้านบนนะครับเอ้ยไม่ใช่เกาะด้านบนจะอยู่บ่อด้านบนนะครับ ก็ตัวนี้ครับแนะนำให้เปิดออโรราตกนะครับเพราะว่ามันจะออกได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ส่วนไก่ก็ ไก่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ไป quest ต่อไปกันเลย ก็คุยกับคนนี้เลยนะครับ นี่คุยเลย พอเราคุยกับเขานะครับเขาก็จะให้หา Mossjaw ก่อนนะครับ quest แรก ผมก็ได้มาแล้วนะครับ Mossjaw นะ ก็ Mossjaw เนี่ยผมก็ไม่ต้องบอกแล้วนะครับเพราะว่า ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ก็ส่งไปเลย ชึบเรียบร้อย ต่อไปชึบ รู้แล้วเอาไปเลย โอเคนะครับเราก็กลับมาแล้วนะ แล้วก็มาหาปลากัน นี่ hammer fish ไม่ใช่ ครับแล้วก็เอาไปให้เขาเลยนะ เรียบร้อย ไก่นะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะ โอเคเอาไปเลย เรียบร้อย ตัวนี้นะครับก็ hammer นะ ก็จะได้จากเกาะมูสวูดนะครับ นี่ตัวนี้เลย ก็ให้เปิดออโรราในการตกนะครับจะช่วยได้เยอะขึ้น แล้วก็ส่วนไก่นะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะ ก็ไปตัวต่อไปเลย ก็คุยเลยนะครับเขาก็จะให้เอาเต่านะครับไม่ให้เขานะ นี่เรียบร้อยต่อไปนะครับ ไก่นะครับ นี่เอาไปเลย เต่านะครับก็จะอยู่ที่เกาะเทราปินนะครับ เทราปิน ไม่ใช่ เทราปินนะครับก็เป็นเกาะ เต่าตัวนี้เลยนะ ส่วน ไก่นะครับก็จะเป็นไก่ของนี่ Mossy Turkey ก็เป็นตัวนี้เลยส่วนตัวต่อไปนะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยนะจากตัวนี้นะ เดินมาเลย อ้าวโอเคผ่านมาตอนนี้ก็ได้นะ นี่คุยไปเลย ใช่ ก็ quest นี้นะครับต้องใช้ปลาเปียโนนะครับ ก็กดไปเลย เราไม่ให้แล้วเพื่อนโอเค ต่อไปนะครับก็ใช้ไก่เลยนะ เรียบร้อยครับ ก็จะบอกนะครับ ว่าตกตรงไหนนะ ปลาเปียโนนะครับไปที่เกาะมุสบูดนะครับ ก็จะตกได้ตรงร้านค้าที่ซื้อพวก Exalted Relic นะครับเป็นพวกร้านค้าครับร้านค้าประจำวันนะ พูดง่ายๆเลย ส่วนไก่นะครับก็จะเป็นไก่ตัวนี้เลยนะ ต่อไปนะครับ เป็นตัวลาวาเลยนะครับ ถือว่าเท่เลยนะเนี่ย ตัวต่อไปนะครับก็เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตกที่ได้ลอริสวีวูคาโนนะครับ ก็จะอยู่ในถ้ำนะครับเป็นลอริสวีแล้วก็เป็นถ้ำภูเขาไฟเลยนะ ก็ใช้เบ็ดลาวาตกหรือว่าใช้ enchant ที่สามารถตกได้ทั้งน้ำกรดแล้วก็ ลาวานะครับ ขอหาก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้เลย ต่อไปนะครับไก่ turkey ไม่ใช่มันชื่อว่า นี่ Magma Turkey นะครับ แล้วก็ส่งไปก่อนนะครับ เอาไปเลยน้อง พี่รวย ก็เริ่มจากเกาะตรงลาวาเลยนะก็จะเดินไปตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย นี่ครับ มาข้างหลังตรงนี้ครับก็จะมีบันไดอยู่นะ ปีนขึ้นไปเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็น คนสุดท้ายนะครับ นะครับ ก็คุยกับตัวนี้นะคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้ว นี่คุยไปเลยเอาไปเลยเพื่อน นี่อันนี้คือคนสุดท้ายนะครับโอเคให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ทั้ง12ตัวเลยนะ ก็จะบอกที่หานะไอตัวนี้จะไก่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ส่วนปลานะครับปลาก็จะเป็น อันนี้ครับก็จะเป็นปลาตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับทั้ง12ตัวเลยนะ แล้วก็กลับไปคุยกับ คนที่หน้าเกาะมูสวูดเลยนะ มาแล้ว เรามาแล้วนาย มา ใช่ เราทำทั้งหมดแล้ว โอเค เราต้องไปตกหา turkey นะ โอเคนะครับ ก็ซึ่ง quest สุดท้ายนะครับ เราต้องไปหาไก่ turkey นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ติดเกอร์กีวีเกอร์วีหรือกีวีนะ อ่ะเกอร์วีนะ เราก็ต้องไปหาไก่ที่ติดเกอร์วีนะครับ ซึ่งเกอร์วีหายังไงนะครับ เราก็ต้องไป คือเกาะไอ้เมเปิลใช่ไหมครับ จะตกเลขกล่องใช่ไหม เราก็ต้องเปิดกล่องนะครับ เพื่อเอาเหยื่อนะครับ เอาเหยื่อใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่ได้จากการเปิดกล่อง ของ ตรงไอ้เมเปิลนะครับ ตรง เกาะเมเปิลนะ แล้วก็เปิดไปเลยครับ ผมก็ไม่อยู่ 400 กล่องนะครับ ผมก็จะเปิด ก็จะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อันแรก อันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะ pumpkin น่าจะมีอยู่นะ อันนี้นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สามก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ จะมีอยู่ทั้ง3อันนะครับ เราใช้เหยื่อไหนตกก็ได้นะครับ เพราะว่า มันก็จะได้เกอร์วี่เหมือนกันนะ กีวีหรือเกอร์วี่นี่แหละ นั่นแหละ แล้วก็ไปตกกันเลยนะครับ ผมขอไปตกก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่มีนะครับ โอเคนะครับ quest สุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้ไก่ ติดกีวีมาแล้ว เกอร์วี่ แล้วก็ส่งไปเลย นี่ ชัยชนะมาแล้ว ได้มาแล้วนะครับ ถึงว่าสวยเลยนะ ก็ลองตกให้ดู เฮ้ย อะไรอะลูกสนเหรอ เฮ้ย มีอะไรตกลงมาด้วย มันช่วยอยู่นะครับทุกคน ผมว่าก็ใช้ได้เลยแหละ เบ็ดนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากอะไรนะครับ แต่ที่รู้คือ มันคูณ8นะครับ แล้วนี่ติดเกอร์วี่ด้วย แสดงว่าเราก็สามารถเอาเบ็ดนี้ไปตกให้เพื่อนได้นะครับ ไปหาไก่ติดเกอร์วี่ กีวี่นั่นแหละครับ ให้เพื่อนได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปหรืออัปเดต เกี่ยวกับเกมอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย